ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสยามดารานิวส์กับช่วงเกาะติดลูกทุ่งไทยค่ะ วันนี้จะพาไปอัปเดตข่าวของอ๊อฟ ศุภณัฐที่ได้ย้ายบ้านหลังใหม่มาอยู่ที่แกรมมี่โกลด์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ช่วงเกาะติดลูกทุ่งไทย
ช่วงเกาะติดลูกทุ่งไทยวันนี้ เราจะไปพูดคุยกับหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐลูกทุ่งหนุ่มจากค่าย Aof ที่มีข่าวมาว่าหมดสัญญากับทางต้นสังกัด แล้วบินไปซบอกค่ายลูกทุ่งยักษ์ใหญ่อย่างแกรมมี่โกลด์ว่ามีเหตุผลอย่างไรทำไมเจ้ากระต่ายน้อยถึงได้ไม่ต่อสัญญากับค่ายต้นกำเนิดในครั้งนี้
ผลงานเพลงตอนนี้ทำก็ก็ทำอยู่ครับ กับทางทำกับทางแกรมมี่โกลด์นะครับ แต่ก็ ใช่ตอนนี้ตอนนี้กำลังกำลังเคาะกันอยู่ครับ ให้กรรมการหลาย ๆ ฝ่ายช่วยเคาะกันอยู่ว่าเอ่อลุคเป็นยังไงเสื้อผ้าหน้าผมเป็นยังไง แล้วก็รวมถึงการลิงก์ไปถึงแนวเพลงด้วยอย่างเงี้ยแต่ที่สำคัญก็คือเป็นลูกทุ่งครับ แต่ก็จะเป็นลูกทุ่งแบบลูกครึ่งเหมือนเดิมครับ แต่ก็จะเน้นทางเต้นหนักหน่อยฮะ ครับเพราะว่าเพราะว่าสาเหตุคือหมดสัญญาครับ ไม่มีอะไรมาก
ทำไมอ๊อฟเลือกที่จะมาอยู่แกรมมี่โกลด์
เพราะว่าอ๊อฟอยากจะหาประสบการณ์ครับ เราเราทำงานมาระยะหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย ก็แล้วอ๊อฟเองก็เป็นนักล่าฝันด้วย เกิดมาเป็นเป็นเด็ก Aof อย่างเงี้ยครับ แล้วพอทำงานมาสักพักหนึ่งอ๊อฟก็รู้สึกว่า เราเองก็ แก่ลง <laughs> เหมือนกัน แล้วก็เลยอยากจะแก่ประสบการณ์ด้วยครับ ก็เลยแบบเออเอออยากจะมาอยู่แกรมมี่ ก็เลยก็เลยไปเอาโปรไฟล์ไปให้ทางแกรมมี่ดูอย่างเงี้ยไปไป test ไปอะไรถูกต้องตามตามกำหนดการทุกอย่างตามขั้นตอนอย่างเงี้ย แล้วพออีกวันหนึ่งก็เลยได้รับข่าวดีฮะ ทางพี่ตีกิตทอมัสเขาก็ให้โอกาสครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ตีด้วย ตัดสินใจนานมากครับ เพราะว่าอ๊อฟเองก็ยังยังรักนะครับ ครอบครัวหรือบ้าน Aof อยู่ครับ แต่
มีปรึกษาใครไหมคะ
ปรึกษาครับปรึกษาหลายคนมาก รวมถึงพี่พี่โออาจกิจด้วย ปรึกษากันหลายรอบมาก <laughs> ครับ แต่เนื่องจากว่าอ๊อฟเองเนี่ยก็อยากจะเติบโตขึ้นนะฮะ อยากจะเป็นนักร้องที่มีคุณภาพมากขึ้นอีก ไปเจอในในการทำงานในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วก็ไปเจอทีมงานที่แข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยขอโอกาสทางพี่โอด้วยครับ พี่โอ
เรียกว่าออกจากนั้นมาด้วยดี
ฮะ ออกมาได้ดีครับผมเรายังรักกันเหมือนเดิมฮะ เรียกว่าถ้าเกิดเอ่อมีการเรียกไป ไปใช้งานไป ไปออกงานที่เป็นการรวมครอบครัว Aof อะไรเงี้ยอ๊อฟก็ยินดีครับ
คนวันนี้ให้เลยทั้งใจ
ก็เป็นแค่หนุ่มขี้เหงา
โอ้ยไม่ลืมหม้อข้าวบ้านเก่าหรอกก็มีข้าวให้กินเมื่อไหร่ก็กลับไปกิน
แล้วเรากลับถ้าเกิดเรากลับร่วมงานกับ เอ เอฟ เนี้ยทางต้นสังกัดอย่างแกรมมี่เขาจะว่าอะไรไหมครับเรื่องของสัญญา
เขาเขาคุยกันได้ครับ เพราะว่า เอ เอฟ เนี่ยก็เป็นพันธมิตรอยู่แล้ว <laughs> เอ เอฟ ก็เป็นเป็นเป็นค่ายเพลงที่น่ารักอีกค่ายหนึ่งอยู่แล้วครับผมก็คุยกันได้อยู่แล้ว แล้วช่วงนี้ทำงานมาพักหนึ่งแล้วของของแกรมมี่ ก็ทาง เอ เอฟ ก็มีมีมีชวนชวนไป ไปแจมแจมกันอยู่เหมือนกันครับ น่าจะเป็นเดือนธันวาเนี่ยครับถึงจะได้ร่วมงานกับพี่ก๊อตแบบไปไปงานอีซูซุไปเป็น guest ของพี่ก๊อตอย่างเงี้ยฮะก็ยินดีครับแล้วก็ดีใจด้วยที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์ครับ ตื่นเต้นมากครับแต่มีการปรับตัวแล้วเพราะว่าแอบไปดูพี่ก๊อตมาครับ แล้วเรียกว่าประทับใจมาก วันนั้นเนี่ยแบบอ๊อฟเองมาถึงก็ยังงงๆแล้วก็ป่วยๆอยู่เพราะว่าช่วงเป็นช่วงงานนี่แหละครับทำงานเยอะแต่ก็อยากมาดูพี่ก๊อตมากเพราะได้ข่าวว่าพี่ก๊อตไปแสดงที่ชลบุรีพอมาเจอตัวจริงๆของพี่ก๊อตเนี่ยหายป่วยเลยครับประทับใจมากแล้วดูจนจบคอนเสิร์ตเลยฮะครับแล้วรู้สึกประทับใจพี่ชายคนนี้มากครับ
ไปขอ
ก็จะนั่งรอที่บ้าน
ชวนแม่สาวคนโสดมารัก
ก็จริงๆอยากจะเป็นลูกศิษย์พี่ก๊อตมากกว่าครับก็ ก็มีอะไรก็ต้องขอคำแนะนำจากรุ่นพี่แกรมมี่โกลด์ทุกคนแหละครับ คุยกันแล้วแฟนคลับยินดีครับดีใจด้วยทุกคนแล้วก็ยังติดตามผลงานเหมือนเดิมครับ แล้วก็ยินดีที่จะไป ไปฟังเพลงเพราะๆของอ๊อฟแล้วก็ไปเที่ยวกับอ๊อฟในในต่างจังหวัดเหมือนเดิมครับผม
เชิบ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 สวยสวยเชเวิบเชเวิบก็เลยกระเดิบเชิบเชิบไปหาเชิบเชิบตะเวิบเข้าตา เอานะเออนะอย่าว่ากันนะซ้ำไหว
เอาปอปอปอ ปอจริงอะนะคุณรำวงเจอสาวชอบเข้าไปโค้งปอจนไก่ตรงยังอายสองตาเจ้าชู้เลื้อยเป็นงูเหมือนดังปลาไหลเห็นสวยถูกใจก็เข้าไปจีบทุกที
โทเอ๋ยโทเอ๋ยแล้วมันน่ะผิดตรงไหนก็ผมเป็นชายจะให้จีบชายก็คงไม่ดีฟ้าคงพาตายโอ้ยคงวายชี วีต้องจีบหญิงเดถึงจะ safety ปลอดภัย
นี่เธอ นี่เธออย่ามาแก้ตัวเห็นเห็นหนุ่มตีหน้าทะเลนเชื่อน้ำคำไม่ได้
พอสอนเจอสาวต้องผูกมิตรเอาไว้หนุ่มตีหน้าใสรับประกันใจผิดภัยไม่มี
เจ้าชู้ไก่แจ้ป้อดะระวังตัวนะจ๊ะระวังตัวให้ดีไปจีบสาวไม่เลือกที่ถ้าแฟนเขามีก็มีสิทธิ์ตาเขียว
จดจำไม่ให้ลืมเลือนจะฟังคำเตือนของคุณคนเดียวผมเองก็ไม่อยากตาเขียวจะไม่ยุ่งเกี่ยวคนที่มีแฟนคนที่มีแฟนคนที่มีแฟน